จะดีหรือไม่ดีก็ก็ตามเขาไปถ้าเกิดไม่ดีผลผลก็ไม่ดีไปหาตัวเขาถ้าผลดีก็ไปหาตัวเขาถ้าเขาทำดีเขาก็ไปหาเขา
แต่เราโมโหนี่ลูกถ้าเราโมโหแล้วเราทำไงอ่ะ
ตามทำตามสิ่งนี้ ถ้าเขาสงบแล้วก็สงบ ถ้าเขาไม่สงบ แล้วก็ทำไปเฉยๆ
ก็เราโมโหนี่ลูก
เอาโมโห ก็หยุดโมโหกันมั่งสิจะได้รู้ แต่
เวลาน้องฟงโมโหน้องฟงทำยังไง
น้าฟง น้าฟงอยากแนะนำคำนี้ ให้ให้หยุดพักวันหนึ่ง
น้องฟงเคยโมโหใครไหมลูก
เคยแต่ว่า เราต้อง ระวังสติอารมณ์ของเรา
น้องฟงโมโหใครครับ
น้าฟงเคยโมโหเพื่อนเพื่อนเคย เคยมาแกล้งหนูอะไรพวกเนี้ยเราสงบสติอารมณ์มั่ง
เราเสียใจไหมอ่ะ
ไม่ต้องเสียใจ
เราโกรธไหมอ่ะ
ไม่ต้องกดเท่านี้ แบบนี้นะ ถ้าเกิดแม่กดป๊า และและพอ ป๊ากดแม่แบบนี้ แล้วคงอยากแนะนำคำหนึ่ง ว่าให้หยุดพักวันหนึ่ง นอนพักวันหนึ่งไม่ต้องทะเลาะกัน เข้าใจไหม นะ จริงๆตอนนี้ต้องหายโกรธแล้วนะ เพราะว่าทั้งง่วงทั้งงี่เง่าแบบเนี้ย ตอนตอนตอนเย็นนะฟงเคยทะเลาะกับอนัทแล้วพอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็แล้วก็ดีแล้วเราเราก็ดีแล้วเราเราไม่ต้องโกรธกันแล้วค่อยนี้นะ นะ
แม่ครับหนูอยากเปลี่ยน